Happy birthday to you Happy birthday to you อย่าเพิ่งเป่า Happy birthday Happy birthday อย่าเพิ่งเป่าอย่าเพิ่งเป่าอย่าเพิ่งเป่าลูก Happy birthday อย่าเพิ่งเป่า อ้าวเดี๋ยวย่าจะร้องเพลง Happy Birthday ให้ฟังก่อนอย่าเพิ่งเป่านะคะ อายุ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ตบมือเป่าเป่า เป่าเป่าเทียนเร็วเป่าว้าวเก่งจังเลยเก่งเก่งเก่งมากเก่งมากเดี๋ยวย่าเอาช้อนให้นะคะ เดี๋ยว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 มือล้างยังมือล้างยัง กินด้วยได้ไหม ให้ย่ากินด้วยได้ไหมคะ ดูซิวันเกิดยูมินะคะพอ Happy birthday to you นะคะ2 ขวบแล้วใช่ไหมคะยูมิอ่ะกี่ขวบแล้วลูก ยู กี่ขวบแล้วคะ หานิ้วเลย ยูกี่
ว้าว
ว้าว ว้าว ไหนย่าจับดูท้องสินั่นไหมจะอ้วกไหม อาบน้ำไหมตอมแต่ไหมอาบน้ำตอมแต่ไหมเดี๋ยวย่าผสมน้ำไว้ให้ นะกินข้าวอีกไหม กิน นั่งลงดีๆ นั่งลงดีๆนั่งลงดีๆ
ใช่
ไหน2 ขวบทำไง2 ขวบ
เย้
เย้วันนี้อยู่เกิดวันเกิดยูมิ เย้ เออวันเกิดยูเอง ยูเก่งไงเออ ใช่ไหม ดัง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  แบ่งปันแบ่งปันแบ่งปัน ใช้ช้อนนี่ลูก กินดีๆ ใช้ช้อนมีช้อนอยู่อ่ะ ใช้ช้อนไปใช้มือทำไมมันสกปรก อิ่มยัง ไหนจับดูท้องสิ
ดูรถไหลไป
ไหนร้องเพลง Happy Birthday ดิ
โมบ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อย่าทำแบบนี้
ี
ไปเตรียมตัวไปอาบน้ำดีกว่า อาบน้ำ